ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ข้าพระองค์มาหาพระองค์ในวันนี้ในนามพระเยซูคริสต์เพื่อวิงวอน ขอพระพรความเข้มแข็งและสติปัญญาสำหรับบุรุษของพระองค์ ขอพระองค์เสริมกำลังบุรุษของพระเจ้า ให้พวกเขายืนหยัดมั่นคงในความเชื่อมีจิตใจแน่วแน่และดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคหรือการทดลองใดๆแต่ให้พวกเขาเป็นผู้นำที่เต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระองค์ทรงประทานปัญญาเพื่อพวกเขา จะดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรม ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นผู้นำครอบครัวผู้นำคริสตจักรหรือผู้นำในสังคม ขอให้พวกเขาทำตามน้ำพระทัยของพระองค์เสมอ ขอให้บุรุษของพระองค์เป็นต้นแบบของความรักและความเสียสละให้พวกเขารักภรรยาและครอบครัวของตนเหมือนที่พระคริสต์รักคริสตจักรขอให้พวกเขาเป็นบิดาที่ดีเป็นสามีที่สัตย์ซื่อ และเป็นพี่น้องที่เข้มแข็ง ขอทรงอวยพรการงานการรับใช้ และพันธกิจของพวกเขาขอให้พวกเขามีสันติสุขและความมั่นคง ในพระเจ้าให้พระคุณของพระองค์นำพวกเขาให้ก้าวไปข้างหน้าในทุกสิ่งที่ทำ ขอพระองค์ทรงปกป้องพวกเขาจากอำนาจของศัตรูไม่ว่าการทดลองใดๆจะเข้ามาขอให้พวกเขามีชัยชนะในพระเยซูคริสต์ ขอให้พวกเขายืนหยัดในความจริงไม่หลงไปตามโลกนี้แต่เป็นแสงสว่างนำคนอื่นๆมาสู่พระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเสริมกำลังของบุรุษของพระองค์ให้พวกเขาเป็นเสาหลักในคริสตจักรเป็นนักรบในฝ่ายวิญญาณและเป็นผู้นำที่พระองค์ทรงใช้ในยุคสุดท้าย ข้าพระองค์ขอถวายคำอธิษฐานนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน